นี่ก็คือ
สำรับติง
สวัสดีค่ะพวกเราสำรับติงอยู่กับพวกเราในรายการ มื้อนี้รีแอค
พี่ฟ้าขาว
พี่อยู่จ้ะ
พี่ตีจ้า
เอาละจ้ะวัน พูดแบบเดิมหลาย
แบบเดิม
หลาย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 รอบเพราะว่าค่ายเนี้ยเขาเสิร์ฟซีรีส์กันแบบปีละยี่สิบเรื่อง
ใช่
รู้แล้วสินะว่าค่ายอะไร GMMTV นั่นเองทุกคนกับซีรีส์เรื่องทำนายทายทัพ My Magic Prophecy
เออ
เป็น Official Trailer คู่ไหนคะ
ซิมมีซี
หมอกเมย์เราจะได้เปลี่ยนเป็นบทอะไรวะ
อุ้ย comeback ในรอบแบบเกือบเกือบถึงสองปีไหมเนี่ย
ไม่ถึง
ปีนึง
ปีนิดนิด
ปีกว่ากว่า
แต่ก็ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เก่งไกล
เออ
อาไปดูกันดีกว่าว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไง ไปดู
ถ้ามีใครมาบอกผม
โอ้โห
ว่าโชคชะตาจะพาใครคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตผม
เปิดตัวแบบ
และเปลี่ยนทุกความเชื่อผมไปตลอดกาล
ปึ้ง น้องน้องก็เป็นหมอแต่เป็นหมอไข้
คุณ กำลังจะตาย
ผมคงด่ากลับแน่
อุ้ยหมอ
ๆไร้สาระวะ
ไร้สาระวะไม่เขาเป็นคนไม่เชื่อ
แม่ชอบช่องหนูอินมากเลยนะขนาดไม่เห็นหน้าเห็นแต่มือที่จับไพ่แม่ก็รู้เลยว่าแม่นมาก
เป็นมาก
แม่นมากเลยค่ะ เออคนนึงจับเข็ม
ดูดวงให้พี่ทัพหน่อยได้ไหมลูก
แม่ก็รู้ว่าผมไม่ชอบดูดวงไม่ชอบแล้วก็ไม่เชื่อด้วย
เออ
โทษทีนะครับ
เอา แน่นอนมันไม่ถูก
คุณต้องเลือกให้ผมปากเสีย
สับไพ่จนมือเคล็ดเลยไง
ปากไม่ดี
ผมว่าช่วงนี้คุณน่าจะมีเคราะห์นะ
มีคอก็พอเจอคุณนี่แหละ
เออ
เอาตรงๆก็คือปาก นี่ดูดวงหรือจะหลอกได้
คุณจะมีเคราะห์จากหน้าที่การงานและจะตกอยู่ในอันตรายอาจถึงชีวิต
ถ้ามันไม่ใช่อุบัติเหตุจริงๆอ่ะกูว่า กะเอามึงตายเลยนะเว้ย
ชะตาชีวิตคนอื่นเราไม่ควรเข้าไปยุ่งหรอกมันก็เหมือนลูกธนู ถ้ามันเล็งไปที่คุณแล้วคุณหลบได้ ลูกธนูก็จะเลยไปถูกใครสักคนอยู่ดี ผมมาเตือนคุณก็เหมือนผมเข้ามาช่วยรับลูกธนูนั้นด้วย
เฮ้ย แต่ดวงชะตา
ไอ้คนร้ายคนนี้ตั้งใจเล่นหมอทัพแน่นอน
เฮ้ย
มันไม่ใช่เรื่องที่คุณต้องเอาตัวมาเสี่ยงนะเว้ยอะไรมันจะเกิดผมก็ให้มันเกิดไปดิ
เดี๋ยวจะให้ผมปล่อยให้คุณตายอย่างนี้หรอ
เออ
คุณไม่เห็นคนป่วยคุณช่วยได้
เออ
แต่ผมเห็นคนตายแล้วผมช่วยใครไม่ได้เลย
กูว่ามึงต้องหายไปสักพักว่ะ มึงจะให้กูย้ายไปไหนอีก
แม่ห้องสอน
ผมจะทำตามที่คุณเตือน ผมจะไปแม่ห้องสอนกับคุณ
จุดเริ่มต้น
ผมอยากให้คุณเข้าใจว่าคุณมาที่นี่เพราะมีอันตรายอยากให้ระวังตัวให้มากกว่านี้ทำตัวตามสบายได้เลยนะแล้วก็ต่างคนต่างอยู่ สบายไปปะ
ก็บอกให้ทำตัวตามสบายไม่ใช่เหรอเดี๋ยว
เฮ้ย
อย่าไปหลงรักน้องเขานะเว้ย นุ่มๆ ฟูๆ สู้มือหมอ อะไรของมึง
งั้นถ้ามึงไม่ได้จีบน้องเขาอะกูจีบนะ
มีรักยิ้มด้วยเหรอ
ชอบรักยิ้มหรือชอบพี่
ทำไมชอบทำให้กูเป็นห่วงอยู่เรื่อยเลยนะฮะแล้วมึงจะให้กูเชื่อเหรอว่ามึงกับพี่เขาอะคบกันจริงๆว่ากูไม่เชื่อ
กูบอกเลยนะ พี่เป็นแฟนอิน หัวใจอินตอนนี้เต้นดังมากเลยนะ
ไม่มีใครเปลี่ยนชะตาชีวิตได้จริงๆหรอก
อินรู้ไหมว่าสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดของการเป็นหมอคืออะไร คือการที่เราต้องยอมรับให้ได้ ว่าเรื่องที่ร้ายๆเนี่ยก็สามารถเกิดกับคนที่ดีได้เหมือนกัน
อินไม่อยากฝันแล้วตื่นมาไม่เจอพี่ทัพอะ
อย่างน้อยตอนนี้อินก็ไม่ได้ตัวคนเดียวนะ
นี่มึงเป็นหมอหัวใจใช่ปะ
ทำไม
งั้นกูฝากหัวใจกูหน่อยดิฝากไว้ที่มึงอะพี่ไม่เชื่อใครหรอกพี่เชื่ออิน แล้วพี่ก็จะเลือกที่จะเชื่ออินตลอด
อารมณ์ไหนเนี่ยจะดูดวง
พี่อยากรู้ว่าพี่เจอเนื้อคู่หรือยัง
เจอละเริ่มเลย อุ้ย
แม่คุณจะลุ้นกับคนดูไม่ได้นะ
เฮ้ยมึงสบมงจิมมี่ซีว่ะ เคมีมันขนลุกขนพองไปหมดแล้วเนี่ยคือมันแบบพี่ทับน้องอิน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 
ผมไม่อยากตื่นมาแล้วไม่เจอพี่ท็อปนุ่มฟูเดินใจหมอ
มือมันสู้มือหมอเว้ยเอางี้เอางี้คุณหมอคะทรงแรกเนี่ยก็มาแข่งมากเลยนะคะ
เออ
หลังจากที่รู้ใจตัวเองว่าชอบน้องอินมากอ่ะคุณหมอก็เหลวเป็นน้ำเลยนะคะคือคนดูมันจะอยู่ยังไงคะ
กูกลัวหลีดชนหัวกูไหม
โอ้ยสนุกอ่ะสนุกอ่ะอยากดูอ่ะอยากเรียน
คือโทษ
กลัวคำนี้ปะ
โทษนะ
ฮะ
เซฟปัดซ้าย
ปึ้ง
หล่อมาก
คือแบบเป็นหมอใจใช่ไหมฉันฝากหัวใจหน่อยไอ้ไรนี่
ตบกูเลยกูไม่เจ็บละอย่าเล่นนะ
ถึงมาพร้อมด้วยไง
ไม่หรอก
ไม่เรามีเมื่อกี้เห็นน้องจูจูด้วยอะเห็นเห็นจูจูกับกับเฟิร์สเฟิร์ส
คือยายน้องสวยใช่ไหมคือแบบว่าสวยแบบยาวถึงแม่ห้องสอน
ใช่
โอ้
จากคนที่ไม่เชื่อเรื่องดูดวงมาดูดวงเนื้อคู่ทำไมกันนะ
คือไม่ชอบดูดวงไม่ได้เป็นไม่ได้หมายความว่าไม่ชอบคนดูดวงป่ะ
อ๋อก็คุณจะคนจะลุ้นกว่าคนดูไม่ได้นะคะ
มันคืออยากให้หมอเห็นนะเอาไปดิเอาไปเอาไป อะไรอ่ะ
มันสนุกอ่ะ
แล้วก็กระดกขออีกทีนึงโอ้ย
ไม่ไม่เอาไม่เอามันสนุก มันสนุกมากมันมันมันคืออยากรู้ว่าทุกคนกลัวคำนี้ปะอยาก react ปะ
ไม่อันนี้เราเล็งตั้งแต่
ไม่จริงๆอะเรื่องเนี้ยเราอะเราอะพูดมาตั้งแต่แรกแล้วว่าแบบว่าคุยเรื่องนี้แม่งน่าดู
ใช่ มันน่ารู้แต่ไพลอตแล้วอ่ะ ใช
เราจะพลาดยังไง่เราจะพลาดยังไงอันเนี้ย
จริงๆ แล้วก็มีหลายๆคนบอกว่าอยากให้พี่ทำจังเลยค่ะ
อืม
แต่สำหรับติ่งกลัวคำว่าอยาก react ปะ
แต่เดือนเจ็ดอะสิบเรื่องแล้วนะ ทำค่ะ ไม่เราวันวันอาทิตย์ด้วยอ่ะ
เอางี้นะทุกคน
วันจันทร์กูเดินยิ้มเลย บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที
แบบ พี่พี่ทับพี่ทับอย่างเงี้ย
น้องอินพี่ทับน้องอิน
น้องอิน
ไม่
พี่ทับ
เดี๋ยวซื้อไพ่มาสับน้องอิน
กูสามารถเอาไพ่มาสับตอนนี้ได้เลย
พี่ครับ อิน พี่ครับเกินอย่างเงี้ย
คือเป็นแต่แต่พี่เป็นหมอไพ่ที่ ไม่มีพี่ทับ
จบ
ทราบค่ะ
มึงไม่ใช่น้องอินด้วยค่ะ
ทราบค่ะหมอหัวใจก็ไม่มีเป็นของตัวเอง
เอองงโอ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 
ทราบค่ะ
จะบัฟทำไมตัวเองก็ไม่มี
เอ้าก็ฉันไม่ได้เป็นหมอดูหมอไพ่นี่
ฉันก็ไม่ได้พูดถึงตัวเองนี่
และฉันก็ไม่ได้เป็นคุณหมอในโรงพยาบาลด้วยนี่
เออจริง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 
เอาจริงนะแกจะมีแฟนอ่ะน่าจะหลังแบบจูจูกับเฟิร์สเฟิร์สเป็นแฟนกันด้วยซ้ำในเรื่องนี้อ่ะ
อ้าว
ฮะ
เห็น มันเหลือ
ไม่ฮะ
มันเหลือก็เลยลองจับจับคู่ดูเอ๊ะน่าจะเป็นเฟิร์สจู ลองคุยกันดูเผื่อมีเคมี
ไม่เผื่อเขามี ไม่แต่ว่าอีกมันรู้เขาดูชอบอยู่สองฝั่ง หมายถึงว่าจูจูเนี่ยอยู่ฝั่งน้องอิน
ใช่ใช่น้องอิน
ส่วนเฟิร์สเฟิร์สเนี่ยอยู่ฝั่งพี่ทับหรือเปล่านะ
ใช่ฝั่งพี่ทัพ
เขาอยู่ฝั่งพี่ทับเขาเป็นเพื่อนพี่ทับ
เป็นเพื่อนพี่ทับ
ก็ใช่ไง
ที่มาชอบน้อง
แต่ว่าที่มาชอบน้องแต่จูจูเนี่ย
ก็เลยเป็น
รู้จักน้อง
เป็นเพื่อนน้องน่าจะที่จะชอบน้องอยู่แล้วเฮ้ยสวยเว้ย
ไม่เคยอ่านนิยายวายหรอแบบว่า
เพื่อนของเพื่อนชอบกัน
เพื่อนของเพื่อนชอบกัน
เคยแต่ว่ามึงดูหน้าเขาหน่อย เขามี
เขาไม่ต่อยกันหรอก
เขามีข้าวตังกับม้าเป็นของตัวเองนะ
บทบาทในละคร
ดีชอบมากเลยผีอ่ะ
เออเอา
อ่ะอ่ะแต่
ชอบเหมือนกันอย่าเผลอ
ก็นั่นแหละค่ะจะเริ่มวันแรกตอนแรกนะคะยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้นะคะทุกวันอาทิตย์เวลาสองทุ่มครึ่งทางจี
อ่า สองทุ่มครึ่งนะคะ
เอ็ม ยี่สิบห้าแล้วก็ย้อนหลังได้ทางวิวจ้า
Yeah.
คืออย่างนี้นะเมื่อกี้เราถ่ายอีนิมก้าไป
อืม
แล้วเราก็บอกว่าว้าอยาก react จังเลยให้คอมเมนต์กันหน่อยสิว่าแบบอย่างนี้อยากดูไหมแล้วอีนิมามาเสาร์ ทำนายรับมาอาทิตย์ เหมือนถ่าย react ทุกวัน แต่ถ้าทุกคนอยากดูอ่ะ พวกพี่อ่ะ ก็อยากดูเหมือนกัน <laughs> อยากดู
ก็มาเม้นก่อนอยากดูก็มาเม้นก่อนใช
เออเออเอออยากดูก็มาเมนว่าอยากดูจริงไหมว่าสำหรับติ่งอยากดูซีรีส์เรื่องนี้ก็สำหรับติ่งหรือเปล่าอ่ะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับทำนายทายทัพนะคะจิมมี่ซีโคจรกลับมาเจอกันนะจ๊ะ
่
ฝากไว้ด้วยวันนี้พวกเราไปก่อนใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง
ไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเมื่อนะสำหรับติ่งจอเรามาเสริมก็ติดตามชมวันนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายขอไปดูดวงกันนะเผื่อว่าจะเจอเนื้อคู่บ้าง
ฮะ
ขอไปดูดวงให้หมอก่อนนะ เผื่อจะได้หมอเป็นเนื้อคู่บ้าง
ปิดคลิปดีกว่าค่ะ บ๊ายบาย